ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอส แคร์ ทรี อาร์ ดี สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสมุทรปราการ จัดการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสมุทรปราการประจำปี สองห้าหกห้า ที่สนามกีฬาโรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยา ตำบลท้ายบ้าน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายชัยพจน์ จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในการแข่งขันกีฬาชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดสมุทรปราการประจำปี สองห้าหกห้า ซึ่งได้จัดการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า ณ สนามกีฬาภายในจังหวัดสมุทรปราการ ในพิธีเปิดมีนายไพบูลย์ พินเที่ยง นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรปราการ นายพีรวัฒน์ มงคลศิลป์ ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการ ตลอดจนคณะกรรมการบริหารสมาคม สมาชิกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสมุทรปราการ และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู ร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน สำหรับรายการแข่งขันกีฬาดังกล่าวจัดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดสมุทรปราการ เกิดความรู้และความตระหนักด้านการออกกำลังกายในการกีฬาขั้นพื้นฐาน โดยมีส่วนร่วมในกิจกรรมการแข่งขันกีฬาจนเกิดเป็นการพัฒนานักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ และต่อยอดสู่ความสำเร็จในระดับอาชีพได้ต่อไป ซึ่งในการจัดการแข่งขันครั้งนี้มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น สิบ ชนิดกีฬา ประกอบด้วย หนึ่ง กรีฑา สอง แบดมินตัน สาม เทควันโด สี่ มวยสากลสมัครเล่น ห้า วอลเลย์บอล หก ฟุตบอล เจ็ด จักรยาน แปด เทเบิลเทนนิส เก้า เปตอง และ สิบ กีฬาฟุตซอล โดยสนามกีฬาโรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยาเป็นการจัดการแข่งขันฟุตซอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี กำหนดจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกห้า โดยในภาพเป็นการแข่งขันของโรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยาในชุดเสื้อสีน้ำเงินแดง พบกับโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการในชุดเสื้อสีชมพูฟ้า แข่งขันครึ่งละ ยี่สิบ นาที โดยครึ่งเวลาแรกโรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยานำก่อน สอง ประตูต่อศูนย์ ครึ่งเวลาหลังทั้งโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ และโรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยาทำประตูเพิ่มได้อีก จนหมดเวลาการแข่งขัน โรงเรียนหาดอมราอักษรลักษณ์วิทยาชนะโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ ห้า ประตูต่อสาม
แดงก่อนแล้ว มีการประกาศกฎหมายครับไม่มีที่ว่างสำหรับผู้แพ้แพ้ก็ต้องไปฝึกซ้อมขึ้นมาใหม่นะ ครับ ท่านอาจารย์นับสีสองก็มานั่ง พิธีเปิดในวันนี้ขอบคุณครับ ดูเกมกันต่อครับอ้าวรอยโยเข้ามา รอยโย
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.